สวัสดีค่ะจากแอนลิซ่านะคะ ตอนนี้แอนอยู่กับ Honda City Turbo ค่ะ เป็น All New Honda City นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยค่ะ RS สีเทา Modern Steel ค่ะ ราคารถอยู่ที่ 739,000 บาทค่ะ ขออนุญาตยืมรถของน้องดินมารีวิวนะคะ ติดสเกิร์ตรอบคันท่อคู่อยู่ในรายการของแถมค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะสีขาวตรงข้างบนตรงนี้นะคะ ไม่ได้กระพริบนะคะ เป็นที่กล้องวิดีโอของมือถือขอโทษด้วยค่ะไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้า LED ไฟท้าย ไฟตัดหมอก LED หมดเลยนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกเลยค่ะ กระจังหน้า RS มาจากโรงงานเลยค่ะ กระจังหน้า กระจกมองข้าง ครีบฉลาม สปอยเลอร์หลัง จะเป็นสีดำ gloss black นะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นค่ะ ล้อแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้ว ดิสหน้าหลังดำค่ะ เครื่องยนต์พันเทอร์โบนะคะ 122 แรงม้าค่ะ 122 แรงม้า ไฟท้ายสวยมาก สังเกตด้านหลังได้นะคะว่าเป็นรุ่น RS หรือไม่ตรงสัญลักษณ์ RS ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสปอยเลอร์หลังตอนนี้ลูกค้าติดเป็นแบบ RS เยอะมากก็เลยยังดูไม่ค่อยได้ค่ะ รุ่นอื่นจะเป็นเทอร์โบตรงนี้ค่ะ นี่เทอร์โบ สวัสดีค่ะน้องปาล์มนึกก็จะไม่ได้มาทักทายพี่แอนแล้ว <laughs> เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดตรงนี้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถให้เลยนะคะ ชายข้างล่างก็จะเป็นสีดำ gloss black ค่ะ ระหว่างสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะคะ การเช็คระยะรอบแรกนะคะ จะไม่เหมือนแจ๊สไม่เหมือนซีวิกนะคะ เนื่องจากถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบจะต้องก็คือดูรูปประแจตรงหน้าเรือนไมล์เขาจะมีเลขกิโลบอกอยู่ค่ะว่าอีกกี่กิโลค่อยเข้าศูนย์นะคะ จะเตือนตั้งแต่ 1,500 กิโลเมตรนะคะ ก่อนเข้าศูนย์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องปาล์มสวัสดีค่ะ คุณเธอแสงแห่งความหวังอุ้ยอยู่หนองคายเลย <laughs> ส่วนน้องปาล์มอยู่จังหวัดไหนคะ เดี๋ยวพี่แอนไปไลฟ์สดในเพจต่อ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมปรับพับได้ค่ะ มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแค่รุ่น SV นะคะ รุ่น SV นะคะ ก็คือรุ่นรองท็อปนะคะ จะเป็นสีโครเมียม จะเป็นโครเมียมค่ะ มหาสารคามใกล้ๆพี่แอนเลย ไม่ไกลกันเลย คลิปอันศาสตร์ค่ะ ตรงนี้เป็นของแท้ เห็นไหมคะ ตรงปุ่มหมุดแท้นะคะ จะดาว 0% ก็ได้นะคะ ไฟหน้า LED สวยงามฉ่ำมากๆเลยค่ะ หรือเขาเรียกว่าไฟตาเพชรนะคะ ภายในค่ะ แผงประตู จะเป็นสีดำที่เป็นหนังล้วนเลยนะคะ เป็นหนังเลย แล้วก็ตรงที่เป็นหนังก็คือด้ายเขาจะเป็นสีแดงให้นะ หนังกับชนิดนุ่ม แล้วก็เป็นผ้าไม่จะเป็นหนัง ค่ะ เขาจะแบ่งกัน3โซนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง ตรงที่เป็นด้ายสีแดงหนังเลย ตรงที่ข้างๆตรงนี้จะเป็นหนังกลับนะคะชนิดนุ่มมากๆเลยค่ะ พนักเท้าแขนเป็นหนังล้วนนะคะ มือจับประตูข้างในจะเป็นสี นี่เป็นโครเมียมค่ะ เป็นเงินเลย แผงประตู แป้นทาสปอร์ตมาจากโรงงานนะคะ เรือนไมล์เรืองแสงสีขาว Paddle Shift นะคะ เกียร์สปอร์ตให้ ระบบล็อกความเร็ว cruise control รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ Siri ได้หมดเลยค่ะ พวงมาลัยตกแต่งเป็นหนังแดงให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตค่ะ ตรงเกียร์ด้วยค่ะ ตรงที่ปรับอากาศนี่เห็นไหมคะ สีแดงๆสีแดงรับกันหมดเลย ฟื้นแผงประตูด้วย สีได้สีแดงนะคะ พวงมาลัย ปรับอากาศ มาคอนโซล แล้วก็มา ตรงแผงประตูค่ะ เกียร์ทุกอย่างสวยมาก รุ่นนี้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ ทักเข้าไปในแชทเพจได้เลยนะคะ เพจ Ann Honda New Car ค่ะ เปิด Facebook พิมพ์คำว่า Ann Honda New Car ชื่อเดียวกับ channel นี้นะคะ ส่งข้อความได้เลยค่ะว่า สนใจ City ดาวประมาณเท่าไหร่ เช่น แจ้งเงินดาวโดยประมาณหรือว่าค่างวดก็ได้นะคะ อยากผ่อนรุ่น RS City นะคะ ไม่เกิน 8,000 บาท หรือว่าจะต้องการดาวประมาณ 50,000 หรือว่าดาวประมาณ 300,000 แจ้งแอนหน่อยนะคะ แอนจะได้ส่งตารางให้ถูกค่ะ เพราะว่าแต่ละรุ่นตารางเยอะมากๆเลย แอนเลือกส่งให้ไม่ถูกนะคะ เบาะปรับแมนนวลนะคะ ขึ้นลง แล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้ค่ะ อันนี้ฝากระโปรงท้ายด้านนี้ก็ได้ ยางลมนะคะ ดูด้านนี้นะคะ ทุกรุ่นของ Honda ยางลมจะอยู่ฝั่งคนขับค่ะ ตรงแผงประตูค่ะ ตรงก่อนเข้ามาในรถนะคะ ตรงโครงสร้างรถ ยางหน้า 32 ยางหลัง ยางหน้า 33 ยางหลัง 32 ค่ะ ยางนะคะ 185/5 R16 ค่ะ ให้ดูหน้าจอกล้องส่องหลังแป๊บหนึ่ง พลาสติกไอ้ไม่ได้แกะออกนะคะ ขอโทษทีค่ะ จะลายๆหน่อย สวยงามฉ่ำมาก กล้องบันทึกหน้ารถของโมดูโลค่ะ ถุง เพดานจะเป็นสีดำเลยนะคะ อันนี้ห้องเก๋งไฟห้องเก๋ง ค่ะ ด้านแอร์นะคะเป็น โครเมียมให้หมดเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปไลฟ์ที่ในเพจต่อนะคะ พอดีทางโคราชมารอรับแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมาดูระหว่างไลฟ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย